HiPass ลุ้นขึ้นที่ สี่ แฟน Volleyball เชื่อโมเมนำทีมสู้ฮุนไดเต็มที่ สวัสดีครับแฟน Volleyball ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับของการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้กันนะครับ ขณะนี้การแข่งขันก็ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลและทีมนะครับที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากคือ HiPass ที่กำลังจะมีโอกาสนะครับทะยานขึ้นสู่อันดับ สี่ ของตาราง โดยในแมตช์ต่อไปนะครับของ HiPass ถือเป็นศึกสำคัญนะครับ เพราะพวกเขาจะต้องพบกับทีมแกร่งอย่างฮุนได ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสามารถคว้าชัยในนัดนี้ อันดับ สี่ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แฟน Volleyball หลายคนนะครับ เริ่มมองเห็นแสงสว่างว่า HiPass อาจสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในช่วงท้ายของฤดูกาล ธนัชชาสุขสดจุดเปลี่ยนของ HiPass ผลงานของ HiPass ในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนับตั้งแต่การเข้าร่วมของโมเมธนัชชาสุขสดดาวตบสาวชาวไทยที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมเก็บชัยชนะในหลายแมตช์ที่ผ่านมา ด้วยฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา และพลังเกมบุกที่ดุดันขึ้นเรื่อยๆทำให้ HiPass เริ่มกลับมามีลุ้นแย่งพื้นที่สำคัญในตารางคะแนน ไอ บี เค พ่ายพิงค์สไปเดอร์เปิดโอกาสให้ HiPass และข่าวดีสำหรับแฟน HiPass นะครับ คือ ไอ บี เค Altos ทีมคู่แข่งสำคัญที่โดนทีมแกร่งอย่าง Pink Spider ตบใส่ไม่ยั้งในแมตช์ล่าสุดนะครับ ซึ่ง Pink Spider ชนะ ไอ บี เค สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาดวลเดือดนะครับ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบหก นาที โดยในแมตช์นี้นะครับมีผู้เข้าชมถึง หกพันหกสิบเจ็ด คน โดยในแต่ละเซตนะครับมีความสูสีเป็นบางช่วง แต่โดยรวมแล้วนะครับ Pink Spider ควบคุมเกมได้ดีกว่า ไอ บี เค ในหลายจุดสำคัญนะครับ ผู้เล่นเด่นในเกมนี้ทางฝั่งของ Pink Spider นะครับคิมยอนคยองครับทำไป ยี่สิบ แต้ม มีเปอร์เซ็นต์รับบอลที่ดีนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของทีม คนต่อมาครับคิมซูจีมีส่วนช่วยในเกมบล็อกที่แข็งแกร่งนะครับ ฝั่ง ไอ บี เค Altos นะครับวิกตอเรียคนนี้ทำไป สามสิบเอ็ด แต้มมากที่สุดในเกมนี้ แต่ทีมยังขาดการสนับสนุนจากผู้เล่นคนอื่นทำให้ยังไม่เพียงพอจะชนะ คิมฮาคยองนะครับ คนนี้ทำแต้มจากเสิร์ฟได้ แต่โดยรวมนะครับยังไม่สามารถกดดันพิงค์สไปเดอร์ได้มากพอ จุดแข็งของพิงค์สไปเดอร์นะครับ การบล็อกที่แข็งแกร่งกว่าชัดเจน คิมยอนคยองนะครับยังคงเป็นผู้นำในเกมรุก การรับบอลและเซตบอลดีกว่า ไอ บี เค นะครับ ใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดของคู่แข่งได้ดี ปัญหาของ ไอ บี เค Altos นะครับ อัตราความสำเร็จในการโจมตีต่ำมาก เกมบล็อกอ่อนกว่าคู่แข่ง เกมรับทำได้ดี แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเกมรุกที่มีประสิทธิภาพ พึ่งพาวิกตอเรียมากเกินไป ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นไม่สามารถช่วยเสริมเกมรุกได้พิงค์สไปเดอร์สมควรชนะด้วยเกมรุกที่มีประสิทธิภาพกว่า เกมรับที่แน่นกว่า และการบล็อกที่แข็งแกร่งกว่า ในขณะที่ ไอ บี เค Altos นะครับ แม้ว่าจะมีตัวทำคะแนนสูงสุดของเกมอย่างวิกตอเรีย แต่โดยรวมนะครับทีมยังมีข้อผิดพลาดมากเกินไป และไม่สามารถหยุดเกมรุกของพิงค์สไปเดอร์ได้ จากการที่พิงค์สไปเดอร์นะครับชนะ ไอ บี เค เฮาโทสามต่อหนึ่งเซต ส่งผลให้ HiPass มีโอกาสไล่ตามแต้มและแซงขึ้นอันดับ สี่ ได้ หากสามารถเก็บชัยชนะในเกมสำคัญที่จะพบกับฮุนได โดยคะแนนในขณะนี้นะครับ ไอ บี เค อยู่อันดับ สี่ แข่ง สามสิบเอ็ด ชนะ สิบสอง แพ้ สิบเก้า มี สามสิบเจ็ด แต้ม ขณะที่กิมชอน HiPass นะครับแข่ง สามสิบ ชนะ สิบสอง แพ้ สิบแปด มี สามสิบห้า คะแนน ฮุนไดขาดวิภาวี HiPass มีลุ้น อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แฟน HiPass นะครับมีความมั่นใจมากขึ้นก็คือฮุนไดนะครับจะไม่มีน้องสองวิภาวีสีทอง ซึ่งเป็นกำลังหลักของทีมนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งอาจส่งผลให้เกมรุกของฮุนได ลดประสิทธิภาพลงอย่างมาก ในขณะที่ HiPass นะครับยังคงมีฟอร์มการเล่นที่มั่นคง และอาจสร้างความได้เปรียบนะครับในเกมสำคัญนัดนี้ HiPass ต้องเล่นอย่างไรเพื่อคว้าชัย ผู้วิเคราะห์เกมนะครับมองว่าถ้าหาก HiPass ต้องการชัยชนะเหนือฮุนได ทีมจะต้องรักษาสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับให้ดี เน้นการที่โจมตีที่แม่นยำและลดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด อีกทั้ง ไอ บี เค ที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตก อาจเปิดทางให้การแข่งขันในโซนกลางของตารางเข้มข้นขึ้นอีก สรุปสถานการณ์ของ HiPass กับฮุนไดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฮุนไดอ่อนแอลงแต่ยังสู้เต็มที่ แม้ว่าฮุนไดนะครับจะเสียเปรียบจากการขาดผู้เล่นคนสำคัญ แต่แฟนๆนะครับเชื่อว่าทีมจะยังคงต่อสู้เต็มที่ ขณะที่ HiPass นะครับมีความได้เปรียบนะครับในด้านความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่น และอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ HiPass มีโอกาสขึ้นอันดับ สี่ หากชนะฮุนไดทำให้ HiPass มีโอกาสลุ้นแซง ไอ บี เค ฮุนไดไม่มีน้องสองวิภาวีนะครับอาจส่งผลต่อเกมรุก ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขัน VLeague นะครับที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงอันดับอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะหาก HiPass สามารถรักษาฟอร์มการเล่น และใช้สถานการณ์นี้นะครับให้เป็นประโยชน์ การแข่งขันระหว่าง HiPass กับฮุนไดจะเป็นแมตช์ที่แฟน Volleyball ไม่ควรพลาด มาติดตามกันว่า HiPass นะครับจะสามารถคว้าชัยชนะและขยับอันดับขึ้นได้หรือไม่ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ